สวัสดีค่ะ พวกเรา A Fifth Spark วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะคะ
มึงกูเริ่มกลัวแล้วมึง
กูกลัวช่วยด้วยไอ้เหี้ย กูอยากตาย
มึง
ไอ้เหี้ยมืดมากใครจะไปก็ไปหมด
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยมาแล้วมา
ฉันโดนงำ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 ไปแล้ว
ไหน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 
ชอบมีเสียงแปลกๆอ่ะ โอ้โห มา พร้อมยัง
1 2 3เข้าแล้วนะ
มึง
แต่
มึงขนาดนั้น
กูไม่พร้อม
เร็วเร็วเข้ามา เร็วเดี๋ยวมัน เข้าเลย
มึงเดี๋ยวก่อนมึงอย่า
ใครเป็นใครวะเนี่ย อุ้ยถึงแล้ว <laughs> ฉันเกาะตรงนี้นะแล้วมึงจะไปเหยียบหัวมาตาทำไม บูบี้ว่ะ
คืออะไรอ่ะทำอะไร
วิ่งหนีผีมึงวิ่งหนีผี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 คือคนขึ้นไปข้างบนไหมอ่ะคือคนขึ้นไปข้างบนไหมอ่ะ
บนมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันคนคือหรือเปล่า มึงด้านบนไหม อ้าวตกใจ
เมื่อกี้กูน่ากลัวมากตอนนี้เสียงคือสนุกสุด
จริงปะไม่ได้เปิดเสียงเลย
ฉันเปิดหนึ่งระดับ
เราเป็นไง
เสียงดัง
เสียงดังจริงเสียงโคตรดังเสียงเพลงดังมาก
อันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันติดอ่ะ มันออกไปไม่ได้ใช่ปะ มันคืออะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
ทำอะไร
เดี๋ยว
เฮ้ยได้ยินเหมือนกันใช่ปะ ได้ยินเหมือนกันใช่ปะ มันมีเสียงหัวเราะอ่ะ
มึงกูเริ่มกลัวแล้วมึง
เฮ้ยได้ยินเหมือนกันใช่ปะ ได้ยินเหมือนกันใช่ปะ
มันมืดอ่ะ
ระเบิด
ทำไมมืด
อ้าวแล้วปาสโมกเฉย
ทำไมมืด
นอกจากจะปิดไฟแล้วปาสโมกด้วย
ฉันขึ้นลิฟต์ก่อนเลย <laughs> พีค แล้วเราขึ้นลิฟต์กันสองคนไง
มึง สีแดงไม่สีแดงไม่สีแดงทำไมเป็นสีแดงทำไมเป็นสีแดงทำไมไฟไหม้ทำไมไฟไหม้
เฮ้ยมันมีคนลื่นรถอ่ะ ใช่ปะ มันมีคนตายอ่ะ มันมีคนตาย คุณสลาฟช่วยฉันด้วยคุณสลาฟอ้าว
ดีนะว่าฉันอยู่บนบ้าน
ทำไมไฟไหม้เกิดอะไรขึ้นมึง
คุณสลาฟช่วยฉันด้วยคุณสลาฟอ้าว
มึงกูตายคนแรกเลยพ่อมึง
อ๋อนี่ดาราดารา
เพลงคือแบบ enjoy มาก คือไม่เข้ากับแมปเลย
ได้ยินเสียงแล้วไม่อยากเข้าอ่ะ
มันมีอยู่แค่นี้เหรอ แล้วก็ดำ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 คือ
ฮะ ใครหัวเราะ เดี๋ยวนะเสียงอย่างนี้มาดู เสียงอะไร
เพลงเหมือนมันจะรู้เลย อุ้ยได้ยินเหมือนกันนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
Who are you อ่ะ Who are you อ่ะ เฮ้ยอย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามา
อะไรอ่ะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อุ้ย เฮ้ยเขาไม่มีกระดูก
ฉันโดนงำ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 ไปแล้ว
อุ้ยเอาเราฉันรอด
เอามาได้ปะวะ เขาไม่มีกระดูก
เข้าไปใหม่ใช่ไหม
ไหนเฮ้ย
ทุกคนไปไหนแล้วอ่ะ
ฤดูร้อนในฤดูฝน
ตายหมดเหรอมึงกูกำลังเข้าไปใหม่ เข้ามาแล้วมึงรู้สึกไม่ปลอดภัยเฮ้ยคือเห็นหน้าตาแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย
อ้าว อ้าวเขาไปไหนอะเขาไปไหน เดินไปพร้อมกับหัวเราะคือ
เดี๋ยวฉันเดินไปเอง
เออ
ฮ่าฮ่า
ใครตลกลูก
เฮ้ยเฮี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 ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะไรใครเฮ้ยเราโดนขัง
มีหยกมีอันนี้ใครอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
แน่เลยอ่ะ
กูอยู่ในลิฟต์เกิดอะไรขึ้น
ฉันโดนแน่เลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
เอามันขังฉัน
ขังเหรอ
น้ำตาชื่ออะไรอ่ะน้ำตาว้าย
เอาอันนี้ไงฉัน อันนี้ไงฉัน อันนี้ฉันเองเอาเอาเอาอะไรวะ อะไรวะ เอาเอาเอาเฉย มันไล่ฆ่าเฉย
เชี่ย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  ชิบหายแล้วเต้นขึ้นมายังไงเต้นขึ้นมายังไงขึ้นมายังไงขึ้นมายังไง
น้ำตาชื่ออะไรอ่ะ
นี่ไงชื่อว่าเบอร์ยอสเบอร์ยอสที
สักอย่างหนึ่งที่อ่านไม่ออก
อะไร
ตอนแรกอ่านว่ามีหยก
อันนี้คือ อ้าว อันนี้มันแทบอ้าวอ๋อจบแล้ว
ใช่เหรอ
เรามา
จบแล้ว
ฮะ
นี่คือจบแล้ว
จบแล้ว
อะไรอะนอยอะ ทำไมขยับไม่ได้นอยอะ
จบแล้ว
อ๋อขยับแล้ว
แบบนี้
อ๋อนอย
แล้วเขากระโดดขึ้นไปบนหลังคา เป็นแมงมุมขยุ่มหลังคา <laughs> อ้าว อะไรอ่ะ อ้าว คืออะไรอ่ะ เอ้ย เห็นเหมือนกันใช่ไหมทุกคน แล้วฉันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> อะไรอ่ะ อ้าว
มันก็เค้กเอาไปถ่ายรูป
ไอ้
อุ้ย
อ้าวอะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 กู ว่ามันไม่ใช่
สิ่งที่จะบอกคืออันนั้นอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ใช่ไหม เอ๊ะแป๊บนึง
เฮ้ยเห็นเหมือนกันใช่ไหมทุกคนแล้วฉันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ
ใจเย็นก่อนอันนั้นไม่ใช่ห้อง
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ
อันนั้นห้องหลอกอันนั้นห้องหลอก
อ๋ออันนี้ห้องหลอก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
มันไม่มีทางจบ
ฉันโดน
เกมนี้ไม่มีทางจบ
ฉันโดนงำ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 ไปแล้ว
เอ่มก็คือ
เกมนี้ไม่มีทางจบ
อันนี้ชั้นอะไรเอ่ย อันนี้คือ ฉันจะไม่โดนขังเหมือนตอนนั้นใช่ไหม อยู่ดีก็โดนขัง
ห้องนี้ค่ะเราต้องหลบใต้เราหลบดีกว่า
อ้าว อ้าว อุ้ย มืดจริง
มันมืดอ่ะ
ตอนนี้มันสว่างแค่ในลิฟต์อะ ต้องเดินมาในลิฟต์
ใครโดนอะไรยังอ่ะ
ไม่รู้ เสียง
แล้ว
สนิทมาแล้ว
เห็นตัวอะไรไหมมันตามเห็นตัวอะไรไหมบอกกูที
เห็น ฉันไม่เห็นเพราะว่าฉันอยู่ในลิฟต์
เห็นมันกูใช่ไหม
ไหนอ่ะ
มึงเห็นมันกูใช่ไหมมันตา
อุ้ย ตัวยังใหญ่เลย
ไหนอะ อุ้ย ตัวยังใหญ่เลยใครนะเฟนนี่
เราต้องปิดปิดเปิดเปิด
ปิดปิดเปิดเปิดแต่กูว่าปิดปิดปิดตลอดน่าจะดีกว่าเปิด ก็ปิดไปเลยไม่ต้องเปิดแล้วจะเปิดออกมาทำไม
ใครก็ได้ไปผจญภัยไป
จะได้ให้ทุกคนผู้ชมดูว่ามันมีอะไรบ้างไป ไปไปเดินไปไป <laughs> เดินไปนะคือสั่งให้คนอื่นเดินแต่ว่าตัวเองไม่เดิน
สั่งให้คนอื่นเดินแต่ตัวเองไม่เดินอ่ะ <laughs> ไม่ไปอะ
รับลงไปนอนเลยนะ
ตัวอะไรอยู่ด้านหน้าประตูอ่ะ
ฮะ
ไหนไหนฝั่งไหน
นี่มันดักอยู่นี่
อุ้ย
โม
เอ้ย
ไปแล้ว
อุ้ย
เอา
ถึงแล้วค่ะ
อะไรวะ
เดี๋ยวนะทำไม
แบบนี้
แบบดูสดใสอ่ะ
เออแมปดูแบบไม่มีความหลอนอะไรเลยเนี่ยทำไมดอกใหญ่ ดอกไม้มันใหญ่กว่าตัว
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  เอ๊ะ
อ้าวใครหัวเราะอ่ะ
เอ๊ะ กูว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือเพลงอะไรมันอะไรขนาดนั้นน่ะ
เมื่อกี้มันเห็นด้านบนมันถืออะไรไม่รู้มีดเหรอหรืออะไร
ใช่ไหมเหมือนเห็นตัวด้านบนเหมือนว่าในกรงมันต้องมีตัวอะไรสักอย่าง
ในกล่องมันลุกขึ้นได้ มันคือตัวแดง ไปด้วย
ฉันควรอยู่ตรงนี้
จุดหนี
ทำไม
มันไปไหนแล้วอ่ะ
ไปจัง
ไปไหนแล้ว
มันค้างแล้วมึง อ๋อมันเขาค้าง เอ๊ะ เสียงมันดูแบบ ไม่น่าไว้ใจ
มึงกินได้มัน
ไอ้เหี้ยมืดมาก
มือ
ใครจะไปก็ไปเถอะ
แกคือไม่เข้าได้ไหม แก
ปิดไฟ
เราอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนหัวใครทุกคน
อยู่บนหัวฉันนี่แหละ อยู่บนหัวฉันจ้า
ไอ้เชี่ยเชี่ยเชี่ยมาแล้วมา
ตลกตลกตลก
ตลก
กูเกลียดตัวตลก
อยู่ไหนวะ
รอดเฉย
อุ้ยแล้วมันไล่ฟันแล้ว ดู ทุกคนเห็นเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เห็นได้ไหม นี่ทุกคนทุกคนดูนี่ ดาดา อยู่ข้างๆแบบเดียวกันเลย
อันนี้อะไรวะ เฮ้ย ล็อกเกอร์เหรอ ทาดา
เดี๋ยวนะ เสียงคุ้นๆเนาะ เสียงคุ้นๆไหม เสียง
บอกนะว่าผีคุณครู
ตามนั้นแหละ
อุ้ย ตกใจ ปิดไฟอีกแก ไหนอันนั้นเหรอ ใช่ปะ เฮ้ย ใครโดนอ่ะเตยเหรอ
คือเราควรเดินไปไหมอะหรือว่าเราควรอยู่
อุ้ยนั่นไง
ไหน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 
ใจเย็น
ใครโดนเหรอเตยเหรอ ใครโดน
เปิดมาแล้วจ้า
มืดอ่ะไม่ชอบเลย
จริงมืดไปหมดเลยมองอะไรไม่เห็น
มันมายัง มันอยู่ไหนอ่ะ
มุมนี้คิดว่าปลอดภัยไหมฮะ คิดว่าไงคิดว่าจะปลอดภัยไหม
อุ้ยมันชอบมีเสียงแปลกๆอ่ะ อุ้ย โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
เรียกว่า อันนี้มันเรียกว่า
ใครตายอ่ะ
เออมันเรียกว่าอะไรนะ เป็ด เป็ดแบบหัวลำโพงอ่ะ เออเออเออไซเรนไซเรน
ในนี้เป็นบ้านอุ้ย
อุ้ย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 อะไร
ใจเย็น
มันต้องออกมาแน่เลย
เออใช่ไหมอยู่ข้างในรู้สึกอันตราย
เพราะฉะนั้นเราอยู่ข้างในลิฟต์ปลอดภัยมั้ง
ไม่ เพราะฉะนั้นเราอยู่ข้างๆมันดีกว่า ปลอดภัย
เออปลอดภัยสุด
ที่ที่อันตรายที่สุดคือ
ที่ปลอดภัยที่สุด ตามนั้นเลย
ท้าทายอำนาจมืด
ท้าทายเกินบางทีอ่ะ
ไม่อ่ะ เฮ้ยพีคโดนขัง
เฮ้ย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 
มันตายแล้วรอบกันอยู่สองตัว
คือมันจะมี อุ้ย อ้ากูก็โดนแล้วกูก็จะตาย ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการเล่น Roblox ของพวกเราในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย